สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROV Mania เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดจะพาไปดูสกินโปรดนะคะ ที่แอดอยากได้มากนะคะ รอมาถึง สาม ปีนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นสกินอะไรนะคะ โอเค ตามมาเลย นี่นะคะ เข้าไปคำว่าร้านค้านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดคำว่าตกแต่งเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงคำว่าสกินโปรดนะคะ โอเคนะคะ มันคือนะคะหนังเรื่อง Bleach นะคะ เป็นสกินของ Annette นะคะ สกิน Annette นะคะ ดูนะเนี่ย นี่คือสกินโปรดนะคะ สกินโปรดที่แอดอยากได้มากอะ เดี๋ยวเราเข้ากิจกรรมกันไปเลยนะคะ รับได้ในกิจกรรม นี่กิจกรรมนี้นะคะ อ่ะ เขาบอกว่านะคะ ให้เติมครบ สี่สิบเก้า คูปองนะคะ ก็จะได้สกิน Annette นะคะ เป็นสกิน High School นะคะ อ่ะ ไปกดเติมสิ อ่า นะคะ รอก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะไปเติมปองนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ คูปองของเรานะคะ เป็น หกร้อยหกสิบเก้า คูปองนะคะ นี่เห็นไหมนะคะ จากตอนแรกนะคะ เป็น หกร้อยเก้า คูปองเนาะ อ่ะ เติมเข้ามาอีก หกสิบ ปองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสกินเมื่อกี้กันนะคะ เราสามารถเข้าไปตรงคำว่าหน้ารวมกิจกรรมได้เลยนะคะ อ่ะ เข้ามาตรงรถเข็นนะคะ แล้วนะคะ เราก็จะเจอกับ Annette นะคะ เป็น Annette คาราใช่ไหมคะ คาราคุระนะคะ คาราคุระนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่านเหมือนซากุระเนาะ อ่ะ กดเข้าไปดู อุ๊ย ทุกคน อ่ะ ตื่นเต้นนะคะ รอมาตั้ง สาม ปีนะคะ อ่ะ เติมแล้วนะคะ เราจะคลิกเข้าไปดูเลย โอเค ทุกคน ล็อกอินนะคะ วันแรกนะคะ นี่
Someone help me with this wind!
ทุกคนสวยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกดอวดกันก่อนนะคะ โอ้ย ทุกคนสวยมาก น้องสวยมาก โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ เติมครบแค่ สี่สิบเก้า คูปองนะ ก็จะได้รับสกินนะคะ ของ Annette นะคะ เป็นคาราคุระนะคะ High School นะคะ ก็คือแบบเป็นนักเรียนม.ปลายเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสกินกันเลยนะคะ ตามมาเลย โอเคทุก คน
I want to fly away and be the wind's best friend.
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะลองนะคะ ตีธรรมดากันก่อนนะคะ มันไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมทุกคน ไหนสิ แต่ก็สวยดีนะ อ่ะ ลองดูนี่ อืม เป็นธรรมดา skill สองนะคะ ดีดออกโดนศัตรู
Magic
ดีดออกโดนศัตรูก็จะมี damage นะคะ นี่ น่ารักนะคะ มาดู ulti บ้างนะคะ น่ารักทุกคน โอเคอ่ะ มาดูท่าน้องแอนเนตตายบ้างเป็นยังไง คือแบบนะคะ นอนลงไปเลยนะคะ เมื่อกี้นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าท่าตายของจริงนะคะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
I will do my best.